ครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับและในวันนี้นะครับเราก็ยังคงเกาะติดประเด็นเดิมซึ่งก็คือ Streaming เวอร์ชันใหม่นะครับที่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของนักลงทุนอย่างคุณผู้ชมนั่นเองนะครับและในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคุณสินธนันท์บุญยอดจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ
อืม
ครับคุณสินธนันท์ครับก่อนอื่นเลยฟังก์ชันใหม่เนี่ยอย่างเช่นตัว
ครับ
alert หรือ notification เนี่ยมันมีประโยชน์หรือมันใช้งานยังไงบ้างครับ
จริงๆ ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับเราก็จะมีเงื่อนไขในการเทรดอยู่แล้วไม่ว่าเราจะซื้อไม่ว่าเราจะขายนะครับจริงๆ
ครับ
ถ้าเกิดในหลักการของอ่าทั่วๆไปเราจะเรียกว่า condition order นะครับซึ่งระบบการเทรดปัจจุบันเนี่ยนะครับเนื่องจากเรายังไม่อ่ายังไม่มีตัว
ครับ อืมครับ
alert ซึ่ง settrade พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเราเรียกว่า
ครับ
streaming นะครับ
อืม
ส่วนส่วนของ alert เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าราคาที่เราจะต้องซื้อ
อืม
เมื่อไหร่ ก็ alert ขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับอย่างตัวผมเองก็เซตเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือเราต้องการต้องการขายหุ้นตัวนี้เมื่อไหร่ ถึงราคาที่มันต้องขายแล้ว มันก็ช่วยเราลดความเสี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้กันอยู่
อืม อืม ครับ
นะครับ
แล้วทีนี้เอ่อการ alert เนี่ยมันเป็นการดูข่าวตั้งเตือนข่าวได้ไหมครับหรือว่าสมมติเราจะดูหุ้นตัวใดตัวหนึ่งอยู่เนี่ยเราต้องการให้มันเตือนมีข่าวเกี่ยวกับตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือ
อ๋อได้เหมือนกัน
อีกอย่างหนึ่งก็คือทางเรามี feed ข่าวอยู่แล้วนะครับที่ feed เข้าระบบทั้งของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองของทางตลาดเองซึ่งมาทั้งหมดนะครับถ้านักลงทุนอยากอ่านข่าวแบบเรียลไทม์เนี่ยก็สามารถตั้งข่าวเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นได้เลยเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็ถัดไปที่คนจะนิยมใช้กันมากที่สุดก็คือ Order
อืมครับ
นะครับเราอยากรู้ว่าจะ match หรือไม่ match นะครับ Order ตัวนี้จะเป็นตัว alert ให้เราด้วยนะครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราตั้งเอาไว้แล้วมัน match เนี่ยตัว alert notification ก็จะมีการเตือนบอกเราว่าสามารถสั่งเอ่อ
เตือนกันบอกเรา
match ได้แล้วนะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับแล้วทีนี้เอ่อสำหรับลูกค้าของทางบัวหลวงเองเนี่ยถ้ามีทางบัวหลวงมีพัฒนาการหรือว่ามีโปรแกรมอะไรช่วยจะช่วยลูกค้าอีกเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆหลักทรัพย์บัวหลวงเราเป็นเรียกว่าเป็นโบรกเกอร์ที่ค่อนข้างเน้นนวัตกรรมการลงทุนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอย่างแรกเลยเราทำเรื่อง iProgram Trade
ครับ
นะครับก็คือเป็นการพัฒนาระบบ Automate Trade อัตโนมัติคือมีเงื่อนไขเราเทรดให้เลยนะครับแต่เนื่องจากเวอร์ชันปัจจุบันของทาง Streaming เนี่ยเป็นการแค่
ครับ
alert เตือนและสามารถซื้อหรือขายได้
อืมครับ
แค่นั้นอนาคตเนี่ยเราต้องการพัฒนาต่อนะ
ครับ
ให้มันซื้อเลยแล้วก็ขายให้เลย
อ๋อ auto เลย อืมครับ
นะครับนี่คือนวัตกรรมที่เรามองไปถึงในอนาคตนะครับว่าเราอยากทำต่อ
ครับ ครับแล้วในตัวส่วนของ Alert and Notification เองเนี่ยมันมีช่วยสอนนักลงทุนยังไงได้บ้างครับ
จริงๆเนี่ยอย่างโครงการที่เราทำนะครับอย่างตอนนี้กำลังทำเลยก็คือโครงการ The Stock Master ที่เอานักลงทุนมาสอน
อืมครับ
Trading
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้เงื่อนไขในการเทรดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแต่จะ
อืม
alert ให้ลูกค้าใช้งานยังไงเนี่ยเราก็ต้องสอนนักลงทุนว่าต้องตั้งค่ายังไง ลูกค้าสามารถตั้งค่าในการซื้อหรือตั้งค่า
อืม
stop loss ได้เลย
ครับ
นะครับจากส่วนของโปรแกรมเรื่อง alert notification ตัวนี้นั่นเอง
อืมครับผมครับน่าสนใจมากทีเดียวครับทีนี้สำหรับสุดท้ายแล้วถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยต้องการจะติดต่อหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไม่ทราบว่าทำได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
นะครับ นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอชนะครับหรือโทรติดต่อที่ฝ่ายบริการลูกค้าของเราก็ได้
ครับ ครับ
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆนะครับที่นำมาฝากกันในช่วงของรอบรั้วตลาดทุนไทยนะครับตัว Streaming เองก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Alert and Notification เพื่อช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างทันท่วงทีนะครับรวมถึงตัวโปรแกรมของบัวหลวงเองที่มีช่วยพัฒนาขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของช่วงรอบรั้วตลาดทุนไทยเรื่องราวของตลาดทุนที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ